บทนำเสนอชื่นใจได้เรียนรู้
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มหนึ่งทำงานวิจัยเรื่องการย่อยอาหารของไส้เดือน
สมาชิกในกลุ่มเรามีสามคน ผมเด็กชายณัฐพฤกษ์มหาวงศ์ชื่อเล่นชื่อคูปัน ห้องหนึ่งทับหนึ่งเลขที่หนึ่งครับ เหตุผลที่กลุ่มเราทำวิจัยเรื่องนี้คือ อยากรู้ว่าแตงโมจะย่อยได้ดีกว่ากล้วยหรือไม่ หัวข้อวิจัยของกลุ่มคือ ไส้เดือนย่อยผลไม้ชนิดใดได้ดีที่สุด
แอร์พอร์ต สมมุติฐานคือ ไส้เดือนน่าจะย่อยแตงโมได้ดีกว่ากล้วย เอยสรุปผลการทดลองพบว่าไส้เดือนกินแตงโมเหลือบางส่วน แอร์พอร์ต จากผลการทดลองพบว่างานวิจัยเป็นไปตามสมมุติฐาน เพราะไส้เดือนกินแตงโมหมดก่อนกล้วย
ความรู้ใหม่ที่ได้จากการทำวิจัยคือ ไส้เดือนกินแตงโมได้เร็วกว่ากล้วย เพราะแตงโมมีน้ำเยอะ สิ่งที่ฉันอยากพัฒนาในการทำวิจัยคือ ออกแบบและวางแผนในการทดลองให้ละเอียดและชัดเจนขึ้น เป้าหมายในการพัฒนาตัวเอง ภาคเรียนวิริยะคือ ผมจะตั้งใจเรียนครับ ขอบคุณครับ